สวัสดีค่ะดิฉันนายเกียรติคุณ เนตรล้อมวงษ์สาขาภาษาจีนชั้นปีที่2ค่ะ
และดิฉันนางสาวแจมมี่ดวงโสภาสาขาภาษาจีนชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎี VUCA นะคะ หรือ The VUCA Theory นั่นเองค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ VUCA เป็นแนวคิดที่มาจากกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นหรือ Cold War นั่นเอง แล้วต่อมาก็ถูกนำมาใช้ในโลกธุรกิจ การศึกษา และการบริหารจัดการองค์กร เพื่ออธิบายถึงสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยคำว่า VUCA นะคะ ประกอบด้วย 4 ตัวอักษรหลัก คือตัว V ตัว U ตัว C แล้วก็ตัว A ค่ะ ซึ่งตัว V นะคะ ย่อมาจาก volatility คือความผันผวนสูง หรือสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงสูง และรวดเร็ว ไม่สามารถคาดเดาหรือทำนายได้ หรือเป็นสถานการณ์เปลี่ยนแปลงฉับพลันแบบตั้งตัวไม่ทัน หรือรวดเร็วมาก ต่อมานะคะตัว U uncertainty คือสภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูง ขาดความชัดเจน ไม่สามารถหาข้อมูลที่ชัดเจนมายืนยันในแต่ละสถานการณ์ได้ทำให้ยากต่อการตัดสินใจ เพราะโลกปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนสูงค่ะ ตัว C นะคะ ย่อมาจาก complexity คือความซับซ้อนที่มากขึ้นเรื่อยๆ มีปัจจัยมากมายและซับซ้อนต่อการตัดสินใจค่ะ A นะคะ ย่อมาจาก ambiguity คือความคลุมเครือ คือไม่สามารถคาดเดาผลที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนค่ะ สรุปนะคะ แนวคิด VUCA ก็คือ กรอบแนวคิดที่ใช้อธิบายสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่แน่นอน ซับซ้อน และคลุมเครือทำให้องค์กรต้องปรับตัว โดยเน้นความยืดหยุ่น ความคล่องตัว และการสร้างข้อมูลเชิงลึก เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดและเติบโตได้ในยุคปัจจุบันค่ะ
ทฤษฎีต่อไปนะคะ คือทฤษฎีบานิ The BANI Theory ค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ต่อมาในนักคิดยุคใหม่เห็นว่า VUCA ไม่เพียงพอแล้ว เพราะโลกปัจจุบันหลังโควิด -19 และการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลรุนแรงเกิน กว่าคำว่า VUCA จึงเกิดแนวคิดใหม่ที่ชื่อว่าบานิ โดยเจมิสคาซิโอค่ะนักอนาคตศึกษาค่ะ บานิประกอบด้วย 4 ตัวอักษรค่ะ คือตัว B ค่ะ ตัว A ค่ะ ตัว N ค่ะ แล้วก็ตัว I ค่ะ B Brittle นะคะ โลกเปราะบางกว่าที่คิดค่ะ โลกที่ทุกอย่างมีความอ่อนไหวและอาจจะพังทลายลงได้ง่ายค่ะ แม้แต่ธุรกิจที่ดูแข็งแกร่งอาจจะล่มสลายได้ในชั่วข้ามคืนค่ะ เมื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน A Anxious นะคะ วิตกกังวล สภาวะที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความกังวลใจทำให้ผู้คนเกิดความเครียดท้อแท้ และลังเล ไม่กล้าตัดสินใจค่ะ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพจิตค่ะ N Nonlinear ไม่เป็นเส้นตรง ความสัมพันธ์ของเหตุและผลไม่ชัดเจนเหมือนเดิมอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างคาดเดาไม่ได้ และอาจจะมีปัจจัยแทรกซ้อนมากมายที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามตรรกะที่เคยเป็นค่ะ I incompossible ค่ะ เข้าใจยาก ข้อมูลปริมาณมากและซับซ้อนทั้งจริงและเท็จ ทำให้ยากต่อการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และทำความเข้าใจภาพรวมได้อย่างถ่องแท้ค่ะ สรุปแนวคิด BANI นะคะ BANI World คือกรอบแนวคิดที่จามิสคาซิโอ นักอนาคตศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะ สร้างขึ้นเพื่ออธิบายโลกยุคใหม่ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วและซับซ้อนกว่าเดิม โดยย่อมาจากคำว่า brittle เปราะบาง anxious กังวล nonlinear ไม่เป็นเส้นตรง และ incompossible ความเข้าใจยากค่ะ โลกแบบบานี้สะท้อนถึงความเปราะบางของระบบต่างๆ ความกังวลที่เกิดขึ้นจากความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงคาดเดาและผลลัพธ์ได้ยากค่ะ ความซับซ้อนที่ให้ทำความเข้าใจหรือวางแผนเป็นไปได้ยากค่ะ สรุป VUCA-Bani นะคะ VUCA คือ หมายถึงสภาวะความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน ยุ่งเหยิง และความคลุมเครือค่ะ เป็นสถานการณ์ของโลกที่นักวิทยาศาสตร์และผู้นำโลกไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นโลกในอนาคตได้ค่ะ
ส่วน BANI นะคะ BANI คือแนวทางใหม่ในการอธิบายโลกของเรา แนวคิด VUCA ได้ถูกนำมาใช้เป็นเวลานานเพื่อเป็นแนวทางให้องค์กรได้พัฒนาตัวเองขึ้น ในสถานการณ์ที่มีความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน และความคลุมเครือค่ะ
Thank you.
ขอบคุณค่ะ